จะย่างปลาแซลมอน นี่จ้าทุกคน <laughs> ปลาทั้งหมด อันนี้เป็นหางปลา ของแม่ เดี๋ยวไปขยำข้าว
อืม
เอ้ย อะไรหาวนอน หาวเลย แม่เอากี่ชิ้นลูก
หนึ่ง
เอาหนึ่งชิ้น ชิ้นไหนครับ
เชื่อไหนก็ได้ครับ
ชิ้นไหนก็ได้ โอเค ให้ชิ้นสวยๆแล้วกัน
อืม
ได้ก่อนไง
อืม
ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอา เอาอีกนะเพราะว่ามันเหลืออยู่
ครับ
อุ้ย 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 อุ้ย
<laughs>
อันนี้ก่อน อันนี้เป็นมันกับแครอท เอออบ อันนี้แม่ไม่กินแม่จะไปขยำข้าว ขยำข้าวกิน อ้าวทำไมมันไม่มีอะไรเลย <laughs> อ่ะโอเคค่ะ แบ่งไว้ให้พ่อเรียบร้อยนะพ่อมาช้าก็พ่อก็ก็กินทีหลังเหมือนเดิมจ้ะ
อืม
ก็อเล็กห่อข้าวพ่อได้ห่อข้าวแล้วก็ได้กินมื้อเย็น ส่วนแม่ก็ได้กินกับข้าว เออ ปลาครึ่งซีกก็แบ่งกันห่อข้าวสองคน กินอีกสี่คน <laughs> เออ
อืม
นะ ถือว่าคุ้มอ่ะ
อืม
ปลาแซลมอนที่เราซื้อมานี่กิโลละรู้สึกว่าร้อยสี่สิบเก้าเนาะหรือร้อยสามเก้า
เขา
อืมร้อยสามเก้า
อืม
วัน
ไม่ใช่หัวหอมใหญ่บ่
ใส่หัวหอมใหญ่ครับ ให้มันหอมด้วย
อืม
เอ่อแครอทกับมัน เอ่อมันฝรั่ง
อืม
แม่เอาไปลวกก่อน ลวกพอให้มันนุ่มสักนิดหนึ่ง แล้วแม่ก็มาคลุกกับน้ำมันมะกอก เอ่อน้ำมันมะกอกเกลือ แล้วก็พริกไทยดำแค่นั้น แล้วก็อบในหม้ออบลมร้อนนะ
ครับ
อืม เพราะว่าไอ้ที่อบแบบนี้ไม่ค่อยได้ทำเนาะแมทไม่ทำเลย อืม แบบแห้งๆอ่ะ
อืม
อืมส่วนมากก็ทำเป็นมันบดอะไรอย่างเงี้ย ต้มอะไรอย่างเงี้ย อืมนี่แม่ส่งเอ่อเมื่อเช้าอเล็กบอกแม่ว่า วันนี้น่าจะสายใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วแม่ก็ส่งข้อความไปอีกว่าอเล็ก blir du sent idag เงียบไม่ตอบแม่เลย พออีกทีคือ เปิดประตูมามาถึงบ้านก่อนเวลา ก็เลยแม่ก็ตกใจว่า เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> นึกว่าจะได้กินข้าวสองคนกับแมทธิว
อืม
เออเนี่ย
Och det kommer vara sent.
แม่จะกินข้าวแมว
แมว
ข้าวแมวก็นี่พริกป่นนี่นี่พริกป่นมะนาว
อืม
แล้วก็น้ำปลานิดนึง ไม่ใส่น้ำปลาเยอะเพราะว่าเออเราใส่เกลือกับพริกไทยดำไอปลาแล้วไง ก็คลุกอย่างนี้แล้วก็กินแค่นั้นแหละ ลืมผักลืมอะไรทุกอย่าง กินแค่นี้
อืม อร่อย
อร่อยมาก แม่คลุกข้าวเฉยๆก็อร่อย
อืม อืมอืมอืม
Imorgon är sant, sa du. Ska en bli mat på... Eh,
Ja, vi har mat hemma.
du har mat?
Ja.
Okej.
Ja. Det blir sent.
Blir det sant?
Mm.
Okej.
ดึกดึก
ไม่ดีเลย ดึกอีกแล้ว ชอบ
อือฮึ
<laughs>
ไม่เรียนยัง
ชอบดึกๆนะ
โอเค
Inte bra.
ชอบนอนมากกว่า
<laughs> ดึกๆชอบนอนบ่แมท
อืม
ดึกๆอเล็กตาสว่างไง
Ja.
เปิดหน้าอบนะ
อืม ใช่ ทำไมต้องรอพรุ่งนี้ อืมขึ้นไป โอ้ แม่ทำอยู่ได้ไหม
อืม
Så kolla.
เล่นใช่ไหม
Jag kan inte. เอาน้อง อืม อืม Det är coolt.
แซ่บบ่มี
ลองชิมของแม่ไหมล่ะ
ข้าวเหนียว
บอก
คำนึง
Det går bra, men jag liker den.
อืม
Jag köper niทุกคน
มันมีน้ำปลา
อืมงี่เง่าเลย
Ja.
อืม
นี่เรียกไม่ใช่เรียกว่างี่เง่า เรียกว่าไม่ชอบ
อืม
รู้ได้ไง
เหมือนมัน alltså du vet, det finns ju sån person som är petig med mat. Man det blir som ไม่กินอะไรเลย alltså, alltså
ไม่ชอบอะไรเลย
ikke bareไม่ชอบmen sånn, sånn det er sånnงี่เง่า men alltså jag är ikkeงี่เง่า det er bare på megชอบกูใช้ alltså
คุณใช้ คุณใช้
อืม
อืม
mm, mm.
คุณใช้
ถ้าใส่แครอทถ้าเอาแครอทใส่เตาอบมันจะหวาน หวาน
อะไรมันจะว่า ชอบไหม
Ja.
ชอบแบบไหน ชอบแบบต้ม
ต้ม
อืม
ชอบแบบ ชอบต้มมากกว่า
ชอบต้มแต่ว่าอันนี้ก็อร่อย
อืม
เราชอบต้มมากกว่า
มันฝรั่งชอบบด
มันฝรั่งชอบบด อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืม
บด บด alltså han bara บด
ก็บดไง
บด
บด
Ja men du bara บด
อะไรพูดคุณใช้
นะเข้าใจ
อืม
เข้าใจ
ถ่ายแล้ว เออ อ๋อมองเห็นยัง
อีหยังมองไม่ได้เหรอ
มองไม่ได้เหรอ
กินข้าวนั้นยัง
อืม กินข้าวก็มองได้
อร่อยมาก
อืม
อือฮึ ทุกคน holiday ช่วงคริสต์มาสใช่ไหม เอ่อ จะไม่มี holiday ทุกคนมันต้องติว ต้องติวแล้วก็อยู่กับเพื่อนไม่ได้เพราะว่าทุกเพื่อน กลับบ้าน alltså
อืมกลับบ้าน
ครับ
ต้องติวเอง
โอ้ อยากมาก
อืม
แต่ผมคิดว่าทุกคนติวในบ้าน สมองใช่ไหมต้องไปคาเฟ่กินดื่มแล้วก็
นี่ไอเดียแม่
ติว Ja, nej det menar mamma.
อืม
Alltså,
ร้านกาแฟ
ja, det är det jag menar.
แม่ถึงบอกว่าไปร้านกาแฟมันได้ดู
Mm.
เวลาเราติวเราก็นั่งติวติวไปพอพักเบรกก็ได้ดูผู้คนไปด้วยมันทำให้เราไม่เครียด
ครับ
เพราะว่าร้านกาแฟ เขาให้นั่งอยู่แต่ว่าต้องก็ต้องซื้อของเขาด้วย
อือฮึ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อแบบไปแล้วไปนั่งอย่างเดียว
ก็มันซื้อจะซื้อเครื่องดื่มอันนี้
อืม
หกสิบเจ็ดหกสิบเก้าโครน
อืม
เฮ้ย แพง
แพงมาก
แพงมันก็ต้องซื้ออะไปที่เขาไงลูก
แต่ว่ามันอร่อยมาก
อืมแต่มันอร่อยเอาไหม
แม่เคยชิม
ได้หรือไม่
แม่เคยชิม
ได้ได้หรือได้กาแฟ
เราไม่ได้ไปทุกวัน
Det är frappe.
เราไม่ได้ไป ทุกอาทิตย์
Det är kaffe.
Jag vet inte, men det är frappe i alla fall. Jo, men det är kaffe. Eh, tror jag.
Usch.
Och sen, nej men det är frappe salted caramel.
Usch.
คาราเมลมันหวาน
Nej.
หวานมาก
Det är bara socker.
มันเป็นกาแฟแล้วก็ใส่ใส่ใส่ครีมแล้วก็ใส่เอ่อคาราเมลไอตัวคาราเมลนั่นแหละมันทำให้หวานหวานมากที่อเล็กสั่งอ่ะ
อืม
อืม
อือฮึ
อย่างเอ้ยกินแต่น้ำตาล
ก็ผมนั่งตรงนั้นดื่มช้ามาก
ดื่มช้าเพราะเพราะเพราะไปนั่งนาน <laughs> เลยดื่มช้า
ครับ เพราะว่าถ้าดื่มหมดผมไม่อยากนั่งตรงนู้นใช่ไหมเพราะว่าต้องสั่งอีก
อืม อืม
ก็ดื่มช้าช้า
อืม
Kan man äta den hemma?
อืมแต่ถ้าแต่ถ้าเห็นแขกเขาเยอะๆอ่ะตัวเองก็ต้องเกรงใจเขานิดนึงไม่ใช่สั่งแก้วเดียวอยู่เป็นห้าหกชั่วโมงไม่ใช่ดิ
Oj, förra gången gjorde jag det.
อืม
ไม่สิไม่น่ารักสิแล้วก็สั่งให้มัน balance กับชั่วโมงที่เรานั่งด้วย
Mm. För typ tre stycken skulle jag köpt.
Jag gjorde jag också tänkte.
อืมถ้าดูว่าแขกเขาไม่เยอะเท่าไหร่ก็เออนั่งไปถ้าแขกเขาเยอะก็ต้องความว่าเกรงใจอะลูก
Mm.
เกรงใจแต่อเล็กไม่ได้ค่อยได้ไปหรอกได้ห่อข้าวหนึ่งห่อปิดดีๆ
Vad är det här då?
ไม่ตัวเองมันไม่โดนล็อกกันลูกเออนั่นแหละอิ่มแล้วทุกคน
Mm.
อิ่มไหม
Mm.
อืมก็นั่นแหละจ้ะอิ่มแล้วทุกคนจ้าพอกันแน่บ่พอกันแน่เนาะจ้ะเป็นสีคึกคืนแน่บ่คึกคืนแน่เนาะจ้ะแล้วแต่อารมณ์เลยช่วงอันช่วงเฮ็ดคลิปนี่พี่น้องนั่นแหละเดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย